ตอนวันแรกก็ไม่เจ็บเลย วันแรกก็หน้าปกติ ที่แปลกก็คือหน้าเด็กลง <laughs> ไปเฮ็ดอีหยังมาหน้าคือเข่งดี ตึงดีแท้ว่าซี่นะ งามเนาะหน้าเข่งหน้างามดี แต่ก่อนก็ไม่ค่อยเห็นหน้าตัวเองหย่อนใช่ไหมพออายุเริ่ม45ขึ้นไปนี่ อันนี้มันก็จะลงลงลง โยนลงมาใช่ไหมก็ดูทุกวันก็ <laughs> มันรับไม่ได้อะหาดูวิวประมาณ 2-3 ปีค่ะนะ ก็บินมาถามเพื่อนเพื่อนเคยมาก่อนแล้ว เพื่อนอยู่ที่ลาวอ่ะ เขาบอกแนะนำมาตรงนี้ ไม่เจ็บเขาบอกว่าอย่างนี้ พี่ก็เลยมา ก็ทุกคนถามก็บอกทุกคนนั่นแหละ <laughs> เอาไม่ที่แรกเขาบอกว่าหน้าทำไมหน้าตึงใช่ไหมภาษาไทยตึงหรือว่าหน้าเข่งภาษาลาวจะเข่งเนาะลาวก็จะเรียกกันว่าเอ้าหน้าเข่งดีเนาะ50 ปีแล้วหน้ายังเข่งอยู่ไม่ที่แรกก็ คิดว่าจะมาปรึกษาเฉยๆนะแต่ก็ดูเห็นมีคนรีวิวทำมาเยอะก็ไม่บวมไม่อะไรไม่เจ็บไม่อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ มาปรึกษาพอปรึกษาก็ เห็นคนออกมาก็ไม่บวม <laughs> ก็เลยสนใจก็ตัดสินใจแบบรวดเร็วเลย เรามีอายุแล้วแล้วก็กลัว ส่วนมากกลัวมากกว่าก็อยากหาหมอที่ แบบให้เรามั่นใจหน่อยไงก็จะได้ไม่กลัว <laughs> ก็มีคนทักเยอะอยู่นะ หลังจากทำไปคนก็บอกว่าดีขึ้นเยอะ ดีเขาว่าแผลสวยมาก หลายคนก็ทักว่าแผลสวยมากไม่เห็นเลยบางคนก็จะไม่รู้เลยว่าเราทำอย่างเงี้ย ถ้าไม่ตั้งใจดูอะถ้าตั้งใจดูก็ค่อยเห็นแผลหน่อย <laughs> ถ้าใครสนใจมาทำ facelock ที่ธีรพรคลินิก ไว้ใจได้หมอเก่งมาก แล้วก็ใจดี คน บริการหรือว่าคนรอบข้างก็ใจดีหลาย ให้คำแนะนำที่ดี